มื้อนี้เฮาแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เจ ใส่เห็ดญี่ปุ่นสีขาวๆค่ะพี่น้อง ใส่บักบวบ ใส่บักบวบยานางคั้นสดๆ ข้นๆนะคะ ตำข้าวเบือใส่นำ ใส่บักพริกลูกโดด ปรุงเครื่องใส่เกลือ ใส่ปลาร้าเจนะคะ ใส่ผงนัวเจนำ แซ่บๆ มีผักชะอม มีผักใบแมงลักด้วยนะคะ ซิมกันสุกแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บคักเลย ชะอม ผักอีตู่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย โอเค ได้ที่แล้ว อุ้ย แกงหลายคักพี่น้อง มาเด้อ มากินแกงหน่อไม้แซ่บๆนำกันค่ะ